สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel กันอีกแล้วนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้หน้าเอมแบบว่าไม่สวยเลยนะทุกคนเพราะว่าวันนี้มีปัญหาผิวหน้ามากมายนะเนื่องจากเป็นวันนั้นของเราเนี่ยนะคะฮอร์โมนต่างๆก็เลยแบบผลักดันให้สิวและรอยแผลต่างๆบนใบหน้าของเอมเห็นเด่นชัดมากๆเลยนะคะวันนี้เอมก็เลยมีไอเทมตัวหนึ่งจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันทำให้เราหน้าเนียนใสได้ในวันที่แบบว่าเรามีแบบว่า สิวรอยต่างๆรอยใดๆผุดขึ้นมาบนใบหน้าค่ะแต่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะทำให้เราผิวหน้าเนียนใสแม้ว่าเรายังมีรอยมีจุดด่างดำอะไรอย่างนี้อยู่นะคะและไอเทมเด็ดที่เอ็มเกริ่นไปในข้างต้นและเอ็มพูดถึงในคลิปนี้นะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยจ้าอันนี้นะคะคือ BKAcne BB Sunscreen SPF 50 PA ถึง4บวกนะคะตัวนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ล่าสุดของทาง BKAcne นะคะเป็นสูตร Anti Pollution NF ด้วยนะคะคือตัวเนี้ยเขาผลิตมาเพื่อสำหรับคนที่แบบว่าเป็นสิวมีรอยเป็นแบบรอยแผลเป็นจากสิวอะไรอย่างเงี้ยต่างๆใดๆนะคะก็คือตัวนี้นะคะเขาจะเพิ่มการปกปิดที่เพิ่มมากขึ้นให้กับเราด้วยค่ะและที่สำคัญคือคุมมันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะคะมีสัญลักษณ์สีแดงตรงนี้นะคะว่าระบุว่าเป็นสูตรใหม่ค่ะ BKAcne BB Sunscreen SPF 50 PA 4บวกตัวนี้นะคะเป็น BB ที่เหมาะกับคนเป็นสิวค่ะหรือว่าคนที่กลัวสิวขึ้นนะคะเพราะว่า BB ตัวนี้ไม่ทำให้เกิดการอุดตันค่ะไม่ทำให้เป็นสิวเนื้อเกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะปกปิดดีเนียนกลืนไปกับผิวนะคะทำให้ผิวหน้าของเราดูเนียนสวยใสยังเป็นธรรมชาติค่ะแถมป้องกันผิวนะคะจากมลภาวะนะคะป้องกันรังสี UV แล้วก็แสงสีฟ้าจากจอคอมด้วยนะคะหรือว่าจอมือถือต่างๆที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะยิ่งถ้าใช้ควบคู่กับแป้งฝุ่นนะคะเซ็ตผิวก็จะยิ่งทำให้ผิวดูเนียนสวย matte ไม่มันเยิ้มระหว่างวันด้วยค่ะ BB Acne BB Sunscreen SPF 50 PA 4บวกตัวนี้นะคะเหมาะกับคนที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าเป็นน้องๆหนูๆนักศึกษาก็ได้นะคะหรือว่าคนที่มีไลฟ์สไตล์อยู่ในร่มซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่ายังต้องทำงานในห้องแอร์ต้องทำงานกับหน้าคอมหรือว่าคนที่แบบเล่นมือถือบ่อยอยู่แล้วนะคะแล้วมีปัญหาผิวหน้าแห้งผิวหมองคล้ำได้ง่ายอะไรอย่างนี้นะคะรวมถึงปัญหาผิวประปรายเช่นรอยสิวรอยดำรอยแดงซึ่งตัว BB สิว BK ตัวนี้นะคะจะช่วยปกป้องผิวได้อย่างเนียนกริบค่ะและมีตัวช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งเป็นขุยด้วยนะคะและยังช่วยป้องกันผิวจากแสงสีฟ้าและแสงแดดได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ รับรู้สรรพคุณคำเคลมต่างๆจากแบรนด์มาที่เรียบร้อยนะคะทีนี้เรามาดูหน้าตาของเขากันบ้างนะคะรูปซองรูปแบบใหม่ของเขานะคะก็จะเป็นลักษณะคล้ายเดิมเลยมีหัวเกลียวฝาหมุนทำให้เปิดใช้งานง่ายนะคะแต่ว่าที่จะต้องสังเกตนิดนึงว่าเป็นสูตรใหม่ก็คือตรงนี้ค่ะจะมีแถบสัญลักษณ์สีแดงแล้วก็เขียนว่าสูตรใหม่ตรงนี้นะคะจะเพิ่มการคุมมันและการปกปิดที่ระบุเอาไว้ตรงนี้นะคะตัวนี้นะคะสำหรับคนที่แบบว่ากังวลเรื่องอุดตันหรือว่าจะแพ้ง่ายมาอันนี้คือไม่ต้องกังวลนะคะทาง BKAcne เขาการันตีมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะมีการทดสอบแล้วก็ผ่านการแบบ test ต่างๆมาเป็นที่เรียบร้อยคนที่แบบกลัวเรื่องอุดตันไม่ต้องกลัวจ้ะตัวนี้ไม่อุดตันแน่นอนจ้ะคนที่แบบกลัวจะแพ้ง่ายหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่า BKAcne เขาพัฒนาขึ้นมานะคะสำหรับคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายแล้วก็คนที่เป็นสิวอยู่แล้วจ้านี่นะคะคือเฉดสีของผลิตภัณฑ์ตัว BKAcne BB Sunscreen SPF 50 PA 4+ ตัวใหม่ล่าสุดสูตรใหม่ของเขาเลยนะคะเฉดสีก็จะเป็นลักษณะคล้ายเฉดเดิมนะคะแต่ว่าแค่เพิ่มการคุมมันและการปกปิดนะคะทีนี้เอ็มลองแบบ warm ๆเกลี่ยๆดูนะคะนี่นะพอ warm ๆเกลี่ยๆเขาดูเฉดสีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเอ็มจะใช้จากหลังมือนี่แหละมาแต่งหน้าแต่งแต้มทุกคนได้ชมกันนะคะ เวลาที่เราจะทาตัว BB ถ้าสมมุติว่าอันนี้เป็นทริปเล็กๆนะถ้าสมมุติว่าเป็น รอยใหญ่ๆแบบนี้ต้องการการปกปิดมากๆหรือว่าเป็นรอยที่แบบว่าต้องการการปกปิดให้มันแบบกริบหายไปอ่ะควรที่จะ warm ครีมบนหลังมือแล้วก็ให้มันแบบมีความหนืดเล็กน้อยนะคะแล้วค่อยแตะหรือแต้มลงไปบริเวณที่เราจะปกปิดนะคะมันจะทำให้การปกปิดของผลิตภัณฑ์นั้นนะทำงานกับว่าตรงจุดที่เราจะต้องการปกปิดได้ดียิ่งขึ้นนะคะทุกคนคือเอ็มลองมาแล้วแล้วคือรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ พอใช้วิธีนี้มันแบบทำให้ BB มันมีประสิทธิภาพในการปกปิดที่เนียนกริบมากยิ่งขึ้นนะคะใครที่มีรอยใหญ่ๆด่างๆดวงๆเยอะๆแบบเอ็มเนี่ยลองใช้วิธีนี้ดูนะมันจะทำให้แบบว่าชีวิตคุณสวยใสไร้รอยสิวไร้รอยแผลเป็นได้ดียิ่งขึ้นจ้า เนี่ยแท็บเอาไว้อย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็แบบเหมือนว่าปิดเขาไปในส่วนที่มันต้องการปกปิดชัดๆก่อนเข้าใจปะแล้วก็ปล่อยเขาไว้ให้เขาหนืดนิดนึงนะคะแล้วค่อยมาทำการเกลี่ยมันจะทำให้แบบปกปิดได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือเอ็มลงพวกแบบว่าการ สารบำรุงผิวต่างๆครีมเซรั่มใดๆมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอ็มจะลองทาครึ่งหน้าให้ทุกคนได้ชมกันก่อนนะคะว่าประสิทธิภาพที่เขาบอกว่าเป็นสูตรใหม่เพิ่มการคุมมันการปกปิดใดๆนะมันจะมีแบบว่า ประสิทธิภาพที่ใหญ่ยิ่งอลังการแค่ไหนนะจ๊ะ นี่ค่ะทุกคนเอ็มทาครึ่งหน้าให้ได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ด้านขวานี้เป็นด้านที่ทาด้วย BKAcne BB Sunscreen SPF 50 PA 4+ นะคะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขามีความปกปิดที่มากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงเมื่อกี้ที่เอ็มทาแต้มเอาไว้เห็นไหมตอนแรกมันมีรอยที่เด่นชัดมาก มองจากกล้องยังเห็นชัดเจนนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือโดน BB Acne BB Sunscreen ตัวใหม่กลบมิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใช้เทคนิควิธีที่แบบว่า warm ให้ BB เขามีความหนืดนิดๆนะแล้วกลบลงไปคือ work มากๆทุกคน รอยชัดแค่ไหน BB ตัวนี้กลบได้มิดเลยจ้ะแล้วก็นี่นะ รอยคล้ำใต้ตาของฉันที่แบบว่าโอ้เห็นเด่นเป็นสง่าเหมือนแบบว่าเป็นญาติกับหลินปิงหลินหุ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะก็หายไปในบัดดลนะจ๊ะแล้วก็รอยแผลเป็นที่หน้าผากตรงนี้ก็โดนกลบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเอ็มจะขอไปแต่งหน้านะคะ อีกข้างมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวจะมาสรุป finish ให้ฟังกันว่าตัวเนี้ยเป็นยังไงในความรู้สึกของเอ็มกันบ้างจ้า warp กลับมาแล้วค่ะทุกคนเอ็มก็ไปแต่งหน้านะคะแล้วก็แบบ ให้มันแบบว่าดูมีสีมีสันมากขึ้นนะคะจากตอนต้นคลิปนี้คือแบบโอ้แย่มากๆนะคะ สภาพผิวนั้นคือใช้ไม่ได้เลยนะจ๊ะอันนี้ก็คือมีความสวยพร้อมแบบว่าใช้ชีวิตได้ต่อมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะจากตอนแรกต้นคลิปนะคะเอ็มจะมีรอยสิวรอยแผลอะไรตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ตอนนี้ก็คือหน้ามีความเรียบเนียน smooth มากยิ่งขึ้นนะคะคืออย่างที่เอ็มบอกไปอะเทคนิคไอตัวที่แบบ warm ตัว BB ก่อนแล้วค่อยมากลบสิวคือเอ็มใช้เทคนิคนี้บ่อยมากๆเวลาที่เอ็มเป็นสิวแล้วต้องการการกลบให้แบบว่ามิดเรียบไปกับผิวเลยนะคะ ก็คือใช้เทคนิคนี้แล้วก็ที่สำคัญคือวิธีนี้มันทำให้การปกปิดอะทำงานได้ดียิ่งขึ้นแล้วที่สำคัญคือติดทนทั้งวันด้วยนะสำหรับใครเป็นสิวแล้วต้องการแบบว่าวิธีที่แบบว่าให้มันกลบเนียนๆลองใช้วิธีนี้ดูก็ได้นะคะสรุปก็คือในวันนี้ก็คือพอใจกับลุคนี้มากๆแม้ว่าเป็นสิวแต่หน้าฉันก็สวยพร้อมสู้พร้อมไฟทุกสถานการณ์ได้เสมอเลยนะคะต้องขอบคุณนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆจาก BKAcne ตัว BB Sunscreen SPF 50 PA 2+ สูตรใหม่ของเขา Anti Pollution NF นี้ด้วยนะคะที่ทำให้ชีวิตของเอ็มมีแบบใบหน้าสวยๆอย่างนี้ไปสู้รบปรบมือกับสถานการณ์ทุกๆวันได้ต่อนะคะสำหรับ BKAcne แบบซองตัวนี้นะคะ ราคาซองละ 49 บาทค่ะ มีวางจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจแบบหลอดนะคะ นั่นคือน้องคนนี้นั่นเองนะคะ มีความแบบใหญ่ยิ่งอลังการปริมาณสุทธิ 35 กรัมค่ะ ราคาเพียงหลอดละ 389 บาทนะคะ พิกัดมีขายที่วัตสันคอนวีท็อปส์นะคะ เยอะแยะต่างๆมากมายเลยค่ะ ใครสนใจไม่ว่าจะเป็นแบบซองนะคะ จะทดลองใช้ดูก่อนก็ได้ หรือว่าทดลองสาแก่ใจแล้วนะคะ ก็เลื่อนระดับเป็นหลอดใหญ่แล้วค่ะรับรองเลยค่ะว่าคุณจะมีผิวสวยๆ แม้ว่าเป็นสิวแต่ผิวของเราก็สวยได้ วันนี้เอ็มก็มารีวิวผลิตภัณฑ์จาก BKAcne ที่ช่วยล็อกปัญหาสิวเผยผิวใหม่ให้กับเรา ได้กระจ่างใสขนาดนี้ค่ะแม้ว่ามีสิวแต่ผิวเราก็สวยได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะถูกอกถูกใจกับคลิปนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของเอ็มด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เอ็มจะมาทำคลิปรีวิวหรือ how to อะไรเด็ดทุกคนได้ชมกันนะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เอ็มกันด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้จ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย